อยากให้เลือกนะผมของที่มันได้มาตรฐานนะอย่างอย่างทุกอย่างที่อยู่บนเนี้ยคือสิ่งที่ได้มาตรฐานที่มืออาชีพใช้กันแล้วก็ราคาจับต้องได้นะผมเพราะไม่งั้นน่ะถ้าเกิดเราตั้งงบไว้ต่ำเกินนะผมของที่มันไม่ดีอ่ะที่มาตรฐานมันต่ำกว่านี้นะผมมันก็จะทำออกมาได้ไม่ดีนะผมซึ่งจริงๆเราอาจจะมีความสามารถมีพรสวรรค์ก็ได้แต่ว่าดันแบบผลงานออกมาได้ไม่ดีเท่ากับที่เราจะทำได้ดีที่สุดนะผมก็เสียโอกาสไปหลายคนกับการประหยัดงบแล้วก็ทำออกมาได้ไม่ดีแล้วก็ท้อเลิกทำไปแล้วอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานที่ผมพูดถึงทั้งหมดอยู่ตรงหน้านี้และจัดมาอยู่ในกล่องนี้แล้วนะผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปต่อหาหาข้อมูลด้วยตัวเองนะผมแต่ละอย่างคือของที่ได้มาตรฐานจริงๆไม่ต้องเสียเวลาไปตามหารีวิวว่าช่างคนไหนใช้อะไรแล้วคนที่เริ่มอย่างเราควรใช้ตัวไหนผมเอาประสบการณ์ที่ผมทดลองได้ผ่านมาทั้งหมดให้คุณฟรีๆโดยที่คุณไม่ต้องไปทดลองด้วยตัวเองนะครับผมก็ไม่มีร้านส่วนใหญ่ที่แบ่งขายกันและจะจับต้องได้ในราคาไม่กี่พันนี่คือชุดที่พร้อมและคุ้มที่สุดไม่ว่าคุณจะเลือกเครื่องตัวไหนจะมีอุปกรณ์ทั้งหมดแบบนี้มีหนังเทียมให้หนึ่งแผ่น
กระดาษลอกลายหนึ่งแผ่นจุกสามไซส์ที่ค้ากันมาแล้วจัดอยู่ในจำนวนที่เหมาะสมนะครับน้ำยาลอกลายหนึ่งขวดไดนามิกหมึกดำของแท้สิบห้าซีซีหนึ่งขวดเข็มทั้งหมดสี่เบอร์เบอร์สองเล่มไม่ว่าจะเป็นเดินเส้นเล็กใหญ่หรือลงสีเล็กใหญ่รวมถึงถุงมือในตัวอย่างดีไปให้อีกสองคู่นะครับคุณสามารถเลือกเครื่องที่เหมาะสมกับคุณจะใช้หม้อแปลงเสียบไฟบ้านแบบคลาสสิกหรือหม้อแปลงไร้สายแบบทันสมัย
คุณก็สามารถเลือกความเป็นคุณได้เลยไม่ว่าจะเป็นรสนิยมหรือเงินในกระเป๋าโอกาสมาถึงแล้วสำหรับคนที่ยังลังเลและตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาเครื่องยี่ห้อไหนที่จะเหมาะกับการเริ่มต้นที่ดีที่สุดและเข้าใจเงินในกระเป๋าของคุณผมมีให้คุณเลือกทั้งหมดสี่แบบสี่ชุดชุดเริ่มต้นจะเป็นชุดเพนสั้นและหม้อแปลงไร้สายราคาจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่สำหรับโปรโมชั่นที่คุณเห็นในคลิปนี้และเดือนนี้เท่านั้นเหลือเพียง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทและถ้าสนใจชุดอื่นทักข้อความเข้ามาสอบถามเราได้ไม่ต้องรอให้คลิปจบกดสั่งซื้อได้เลยก่อนที่จะไม่ทัน